อืมพี่จะพูดเรื่องบริหารจัดการ
งานต่างๆแล้วได้มาก็ทั้งหลายอันใช่ไหม
ได้เลยนะครับ ครับกราบสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกระผมนายแพทย์โรชิตเกียรติก้องชูชัยนะครับในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรนะครับพร้อมด้วยท่านแพทย์หญิง กัญญาพัฒน์ จิตโรจน์นะครับรองประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขคนที่หนึ่งนะครับแล้วก็ท่านที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการ สาธารณสุขนะครับ ประเด็นวันนี้นะครับที่อยากจะมาให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนนะครับก็คือประเด็นของการบริหารจัดการงบประมาณสำหรับ โครงการของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตามที่ สื่อมวลชนหลายๆสื่อนะครับได้มีการติดตามเรื่องนี้มานะครับสำหรับสัปดาห์นี้ทางกรรมาธิการการสาธารณสุขนะครับก็ได้เชิญหน่วยงานโดยประกอบไปด้วย กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและ กระทรวงสาธารณสุขนะครับนำโดยกองเศรษฐกิจสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเข้าร่วมพิจารณานะครับโดยประเด็นสำคัญนะครับเราพยายามที่จะรับทราบปัญหาของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็พยายามหา ข้อเสนอแนะและวิธีทางที่จะทำให้กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือกองทุนสามสิบบาทเนี่ยครับยังคงอยู่กับประเทศไทยยังดูแลสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับโดยข้อเสนอแนะที่ทางกรรมาธิการการสาธารณสุขนะครับได้มีการเสนอต่อ กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขลำดับที่หนึ่งนะครับก็คือลำดับแรกก็คือ ตัวกองทุนหลักประกันสุขภาพจะต้องสะท้อนต้นทุนการรักษาที่แท้จริงซึ่งตอนนี้มีคณะกรรมการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับในการพิจารณา เรื่องต้นทุนค่ารักษาพยาบาล แต่ละโรคให้ได้ค่าใช้จ่ายที่ถูกต้องมากที่สุดนะครับและหลังจากนั้นครับ เราก็จะต้องเน้นย้ำไปถึงการที่กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยหรือสปสชเนี่ยต้องจ่ายให้ เงินให้แก่หน่วยบริการให้รวดเร็วนะครับแล้วก็ตรงเวลาให้มากที่สุดนะครับเพื่อเพิ่ม cash flow ให้กับหน่วยบริการไม่ต้องรอสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนนะครับจ่ายให้เร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะครับและลำดับถัดไปนะครับ การจัดสรรงบประมาณสำหรับกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จำเป็นจะต้องจัดให้เพียงพอหมายความว่าปัจจุบันการจัดงบประมาณของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือการจัดงบประมาณของประเทศเรานะครับเราจะดำเนินการก่อนสองปีเพราะฉะนั้นเนี่ยการประมาณการผู้ใช้บริการหรือผู้ป่วยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจะต้องให้ตรงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจริงๆให้คลาดเคลื่อนให้น้อยที่สุดนะครับเพื่อให้ ค่ารายหัวประชากรหรือว่าเงิน ยู ซี แต่ละคนที่ได้รับเนี่ยให้ตรงมากที่สุดเช่น ถ้าเราจัดบริการได้จริงในปีเจ็ดสิบเนี่ยตอนนี้กำลังมีการทำงบประมาณอยู่ควรจะจัดเช่นว่ามีประชากรอยู่ประมาณ ที่จะเกิดป่วยขึ้นในปีเจ็ดสิบเนี่ยควรจะต้องอยู่ประมาณ สองล้านคนตัวอย่างนะครับ วันนี้เราก็ต้องให้มันตรงกับสองล้านให้มากที่สุดนะครับเพื่อของงบประมาณกับสำนักงบประมาณแต่ที่ผ่านมานะครับเกิดเหตุการณ์ว่ามีผู้ป่วยมากกว่าจำนวนที่ประมาณการไว้จึงทำให้เงินที่ได้รับสนับสนุนจาก สำนักงบประมาณเนี่ยไม่เพียงพอนี่จึงเป็นประเด็นสำคัญและอีกประเด็นหนึ่งที่กรรมาธิการการสาธารณสุขเป็นห่วงนะครับคือการบริหารจัดการเงินบำรุงของโรงพยาบาลแต่ละแห่งนะครับโดยเฉพาะ โรงพยาบาลที่เกิดภาวะขาดทุน เราได้คุยกับทางกองเศรษฐกิจสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าท่านจะต้องมีการมอนิเตอร์ตัวตัวเลขขาดขาดหรือว่าตัวแดงนะครับในโรงพยาบาลนั้นให้เห็นชัดเจนว่าโรงพยาบาลนี้กำลังจะเริ่มขาดทุนหรือขาดทุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆท่านจะต้องรีบหากระบวนการในการที่จะเข้าไปแก้ไขนะครับที่ผ่านมายังไม่มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่จะ ลดการขาดทุนในโรงพยาบาลแต่ละแห่งนะครับแล้วก็คุยกับผู้บริหารให้ได้ส่วนประเด็นอื่นนะครับในประเด็นของปัญหากองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเดี๋ยวจะขอเชิญท่านแพทย์หญิงกัญญาพัฒน์ จิตโรจน์นะครับมาให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนนะครับ
พูดของ โอเคค่ะเรียนผู้ใช้และผู้ให้บริการสิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือสิทธิบัตรทองและพี่น้องประชาชนทุกคนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันกัลยาภา จิตโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะและรองกับรองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขคนที่หนึ่งค่ะวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมาธิการได้มีการประชุมกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องบริหารจัดการการเงินของสปสชนะคะที่จะจ่ายชดเชยให้ผู้ให้บริการภาครัฐ โอเคโรงพยาบาลเนี่ยน้อยกว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงเดี๋ยวพี่ขอสักครู่นะคะ ตัดกันได้ไหม คอมเป็นไรไม่รู้ ไม่รู้มันเด้งมาเด้ง ยังไง
อ่ามันเกิด อาจจะเพิ่มตัวอักษร
ไม่ได้อะ มันเด้งอะ ไม่เด้งนะ โอเคขอไม่นะคะขอโทษนะคะ เรียนผู้ใช้และผู้ให้บริการสิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือสิทธิบัตรทองและพี่น้องประชาชนผ่านไปยังพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านค่ะดิฉันแกรภา รจิตโรจน์รองประธานคณะกรรมาธิการสาธารณสุขคนที่หนึ่งวันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการได้พิจารณาวาระการจัดสรรงบประมาณของสปสชที่จะจ่ายชดเชยให้กับหน่วยบริการภาครัฐนะคะที่น้อยกว่าต้นทุนที่เกิดขึ้นจริงส่งผลให้เกิดวิกฤตหนี้ระหว่างโรงพยาบาลและสปสช สาเหตุนี้เกิดจากการที่ประกาศสปสชและสำนักงบจัดสรรค่าบริการผู้ป่วยในนะคะที่ต่ำกว่าต้นทุนจริงมากๆขณะขณะที่โรงพยาบาลเนี่ยมีงานวิจัยย้อนหลังห้าปีว่าต้นทุนบริการผู้ป่วยต่อหนึ่ง point ของผู้ป่วยในเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาทต่อหน่วยสัมผัสนะคะซึ่งขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคหรือที่เคยได้ยินกันในหน้าข่าวว่า adjust rate adjust rate weight อะ adjust เอ ดี เจ อาร์ ดับเบิลยู นะคะแต่ว่าสปสชเนี่ยจ่ายเพียง แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อหน่วยเท่านั้นก็คือเริ่มต้นมาเนี่ยเคสหนึ่งเนี่ยก็ขาดทุนเกือบครึ่งแล้วนะคะทั้งสิทธิ์สปสชแล้วก็สิทธิประกันสังคมด้วยมีสิทธิ์เดียวที่โรงพยาบาลจะได้กำไรมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ ก็คือสิทธิ์ข้าราชการซึ่งได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ต่อหัวนะคะ ผลนี้ทำให้ยิ่งโรงพยาบาล admit ผู้ป่วยบัตรทองเป็นผู้ป่วยในมากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งรับก็จะยิ่งขาดทุนค่ะจึงส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาลใหญ่มากๆเลยโรงพยาบาลศูนย์เพราะว่าเขาไม่สามารถส่ง refer ต่อไปที่ไหนได้อีกแล้วและเขาไม่สามารถปฏิเสธการ admit ผู้ป่วยในที่เป็นโรครุนแรงที่เลือกไม่ได้ได้นะคะ ปีที่แล้วเนี่ยโรงพยาบาลทั่วประเทศตั้งเป้าให้บริการไว้ที่แปดล้านแต้มนะคะหรือแปดล้าน point แต่ว่าความจริงเนี่ยมีผู้ใช้บริการจริงเก้าล้านแต้มเกินเป้าไปหนึ่งล้านแต้มค่ะคิดเป็นเงินประมาณ แปดพัน ล้านบาทที่ขาดหายไป ด้วยสังคมสูงวัยความเจ็บป่วยที่เพิ่มขึ้นการรักษายากซับซ้อนขึ้นจึงทำให้โรงพยาบาลแบกรับภาระต้นทุนในส่วนส่วนนี้มากขึ้นส่งผลต่อสภาพคล่องของโรงพยาบาลและสิ่งแรกที่โรงพยาบาลทำก็คือตัด เงินของบุคลากรที่ทยอยกันลาออกมากอยู่แล้วนะคะผู้ปฏิบัติงานได้รับเงินช้าแล้วก็อาจถูกตัดค่า โอ ที หรือค่าล่วงเวลาถูกตัดค่า พี โฟร์ พี หรือว่าค่าที่เรียกว่า Pay for Performance หรือว่าทำงานมากได้มากทำงานยากได้มากนะคะ แล้วก็มีเรื่องยาหรือเวชภัณฑ์เนี่ยสั่งให้คนไข้ได้ทีละน้อยลงหลายๆท่านอาจจะเจอประสบการณ์นี้ว่าหมอสั่งยาให้ได้ทีละเจ็ดวันสิบวันนะคะก็ทำให้ผู้ป่วยเสียค่าเดินทางมาโรงพยาบาลบ่อยขึ้นไปอีกโรงพยาบาลที่เสื่อมไม่ได้รับการปรับปรุงเครื่องมือที่เสียถูกชะลอการซ่อมไปส่งผลต่อประสบการณ์ของผู้ป่วยและที่สำคัญที่สุดคือส่งผลต่อคุณภาพการบริการอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ โรงพยาบาลชดเชยการขาดทุนด้วยการเก็บเงินจากผู้ป่วยประกันสังคมหรือผู้ป่วยสิทธิข้าราชการ เอาเงินส่วนนี้มาเป็นมาทบนะคะเบิกจ่ายจากกรมบัญชีกลางมาทบบรรเทาหนี้ให้กับหนี้ที่สปสชติดค้างเขาไว้อยู่ทางออกนี้ไม่ใช่ทางออกที่ยั่งยืนแต่อย่างใดนะคะและสร้างความไม่เป็นธรรมเหลื่อมล้ำอย่างมากในระบบบริการ นี่ไม่ใช่เพียงวิกฤตการขาดทุนของโรงพยาบาลเท่านั้น แต่คือวิกฤตความน่าเชื่อถือของระบบสาธารณสุขอีกด้วย หลายคนพูดว่าสปสชจะควรยุบไหมสาธารณสุขเราจะพังทลายไหมนะคะ สปสชเนี่ยเป็นจุดที่เป็นหน่วยงานที่เสียความน่าเชื่อถือมากที่สุด ถูกตั้งคำถามต่อสำนักงาน ระบบงานชุดสิทธิประโยชน์ที่มีความจำเป็นตามกลุ่มประชากร รวมถึงนวัตกรรมต่างๆใหม่ๆที่สปสชคิดออกมาเต็มไปหมดเนี่ยว่าสปสชควรทำสิ่งที่จำเป็นก่อนหรือไม่ โรงพยาบาลรัฐสูญเสียความน่าเชื่อถือ ผู้ปฏิบัติงานไม่มั่นใจว่าจะได้รับสวัสดิการหรือไม่ เกิดปัญหาการลาออกบุคลากรมากขึ้นซ้ำซ้อนไปกว่าเดิมนะคะ บริษัทยาหรือเวชภัณฑ์ลดเครดิตสินเชื่อ เกิดปัญหาโรงพยาบาลขาดยา ผู้ป่วยต้องไปโรงพยาบาลถี่ขึ้น เสียค่าเดินทางมากขึ้น ระบบบริการสุขภาพของรัฐ เสียความน่าเชื่อถือโดยภาพรวม ประชาชนและผู้ให้บริการ ในระบบเริ่มไม่มั่นใจในระบบการบริการสุขภาพภาครัฐ มองหาแผนประกันสุขภาพเอกชน หรือโรงพยาบาลเอกชน ซึ่งเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านการดูแลรักษาพยาบาลในครอบครัวทุกครัวเรือน แทนที่จะรีบรักษาก็รอไปก่อน และเพิ่มความเสี่ยงด้านสุขภาพมากขึ้น ทั้งหมดนี้เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไม่มีใครได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ดังกล่าวเลย เรียกได้ว่าเป็น lose lose situation ของจริงนะคะ ในวันนี้ในกรรมาธิการได้รับการรายงานความคืบหน้าในการคุยกันระหว่างผู้ให้บริการนะคะ ก็คือผอ.โรงพยาบาลพุทธบุตรชินราชเนาะพิษณุโลก กระทรวงสาธารณสุข และสปสช ซึ่งสรุปกันเป็นข้อเสนอเชิงบวกดังนี้นะคะ สปสช จะยกเลิกการรีรันหรือการเก็บเงินโรงพยาบาลย้อนหลัง เมื่อโรงพยาบาลให้บริการเกินที่สปสช ประเมินไว้ สปสช ประกาศยกเลิกมาตรการคืนเงิน สิบ เดือนครึ่งที่ผ่านมาค่ะ ให้ยืนพื้นไปที่ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อแต้มเหมือนเดิม แต่อีกเดือนครึ่งที่เหลือเขามีเงินไม่พอจริงๆค่ะ จะได้เพียงแค่ ห้าพัน บาทต่อแต้มเท่านั้น สัญญาณบวกคือ สปสช และสธจะร่วมกันของงบประมาณจากงบกลางจากท่านนายกนะคะ เพื่อโปะอีกประมาณ สามพัน ต่อแต้ม เพื่อให้ได้ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อแต้มเท่าเดิม และบรรเทาวิกฤตหนี้ระลอกนี้ ซึ่งขณะนี้ก็ทราบว่ายังไม่ได้งบกลางนะคะ ในปีงบประมาณหน้า สปสช และสาธารณสุขจะมีนัดประชุมร่วมกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ จะร่วมกันจัดระบบสอบตรวจสอบเวชระเบียนการให้บริการผู้ป่วยในหน่วยบริการทุกแห่งให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน มีการออดิตที่แม่นยำ ทางกรรมาธิการเนี่ยเสนอว่าไม่ควรจะสุ่มตรวจ สามเปอร์เซ็นต์ เช่นนี้ เพราะว่ามันไม่ได้บอกอะไรนะคะ แล้วก็ควรการเพิ่มการลงทุนในระบบดิจิทัลหรือว่า เอ ไอ Audit ปัจจุบันนี้ Pre Audit เป็น เอ ไอ แต่ Post Audit ใช้คนอยู่นะคะ ซึ่งดิฉันก็งงมากว่าทำไมเขาไม่พัฒนา เอ ไอ ใน Post Audit ด้วยนะ สปสช จะจัดลำดับความสำคัญการจ่ายให้เหมาะสมยิ่งขึ้นค่ะ คือจัดงบบริการให้ผู้ป่วยในก่อน และสนับสนุนการจ่ายบริการที่ยึดตามคุณภาพการรักษามากขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดิฉันเห็นด้วยไปอย่างมาก หรือว่าเขาเรียกกันว่า value based healthcare นะคะ รวมทั้งสนับสนุนการลดบริการที่ยังไม่จำเป็น กระทรวงสาธารณสุขหรือสำนักปลัดนะคะ จะเป็นเลขานุการร่วมในคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันจัดทำต้นทุนบริการที่แม่นยำในการจัดทำงบประมาณและคำของงบประมาณ และการตรวจสอบชดเชยค่าบริการออดิต ซึ่งขณะนี้สปสช ก็ไปให้การอยู่ที่กรรมาธิการอวด้วยต่อเนื่องเช่นกันนะคะ ตลอดบ่ายนี้ เพราะว่าก็ค้างจ่ายหนี้โรงพยาบาลนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุขด้วยเช่นกันค่ะ กรรมาธิการมีข้อเสนอให้แยกงบบุคลากรนะคะก็คือเงินเดือนบุคลากรเนี่ยออกจากงบสปสชไปเลยเหมือนกับกระทรวงอื่นเพื่อให้สปสชสามารถบริหารงบประมาณเฉพาะการให้บริการที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งในกรณีนี้ และพรรคการเมืองสนใจจะร่วมกันผลักดันปรับแก้พรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติฉบับที่พศนะคะซึ่งตอนนี้มีการยกร่างแล้วโดยสปสชเองนะคะนิติกรในสปสชและก็ร่วมกับสถาบันพระปกเกล้าเขาเปิดรับฟังความคิดเห็นอยู่ฝากประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนไปแสดงความเห็นกันเยอะๆได้นะคะแล้วก็ในสมัยหน้าเนี่ยทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็คือจะยื่นร่างประกบอย่างแน่นอนนะคะ สนับสนุนการจ่ายชดเชยบริการที่เร็วขึ้นค่ะเพราะว่าตอนนี้ปัญหาคือมันไม่ใช่แค่ไม่มีเงินนะคะมันมันไม่มี cash flow ในการหมุนเวียนด้วยเนาะก็คืออยากให้ประเมินค่าใช้จ่ายที่แม่นยำขึ้นไม่มีการจ่ายซับซ้อนด้วยระบบสุขภาพดิจิทัลที่ท่านรัฐมนตรีพัฒนาพร้อมพัฒน์ก็พูดไว้นะคะว่าจะจะทำให้สำเร็จ ทั้งหมดนี้นะคะเราเห็นการขยับของสาธารณสุขสปสชและผู้ให้บริการที่ร่วมหาทางออกแต่สิ่งที่ยังหายไปทั้งหมดคืออะไรคะทุกท่านคือฝ่ายบริหารค่ะได้แก่รัฐมนตรีสาธารณสุขคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์นะคะรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง และนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเพราะเป็นผู้กุมงบกลางมาโปะหนี้เพื่อแก้วิกฤตปัญหาเฉพาะหน้านี้ปัจจุบันยังไม่ได้เซ็นยังไม่ให้ยังไม่ให้สาธารณสุขมานะคะ ก็ไม่รู้ว่าท่านจะชะลอไปถึงเมื่อไหร่เพราะอย่างที่ท่านประธานพูดกันในที่ประชุมเมื่อกี้ว่าสาธารณสุขเนี่ยเรารอไม่ได้นะคะ การของงบกลางมาโปะเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ยั่งยืนเท่าไหร่แต่ก็จำเป็นค่ะในภาวะนี้ที่มันมีวิกฤตขนาดนี้นะคะการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยมีการเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยครั้งเปลี่ยนนายกหลายคนอันนี้เป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้การเบิกจ่ายงบกลางมันมีความล่าช้าด้วยเพราะว่า มันใช้เวลาในการเบิกจ่ายครั้งหนึ่งเนาะ หน้าที่ของฝ่ายบริหารอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากไว้ก็คือจัดทำงบจัดสรรงบประมาณให้พอดีค่ะสำนักงบประมาณและคอรอมอต้องจัดสรรงบประมาณให้กระทรวงสาธารณสุขและสปสชมากกว่านี้ไม่ใช่เขาขอมาเท่าไหร่คุณจัดให้เขาแบบครึ่งหนึ่งของที่ให้ทุกทีทุกปีทางทางนี้พวกเราสสเองเนี่ยเป็นกรรมาธิการงบประมาณอะไรกันเนี่ยเราตัดงบสาธารณสุขน้อยมากค่ะเราตัดงบกระทรวงอื่นที่ไม่จำเป็นมากกว่าเยอะมากแต่สำนักงบชอบตัดสาธารณสุขแต่ว่าบางกระทรวงกลับไม่ค่อยตัดเลยเช่นเช่นกลาโหมเป็นต้นนะคะ ก็ค่ะต่อไปนี้นะคะก็อยากจะให้ ฝ่ายบริหารสนใจกองทุนสปสชที่กำลังจะเหมือนจะพังแลไม่พังแลตอนนี้นะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เลขล่าสุดก็คือสปสชเนี่ยดูแลคนไทยจาก สี่สิบหก ล้านคนที่พูดกันมาเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดแปด ล้านคนแล้วค่ะเพราะคนอายุยืนขึ้นคนแก่มีชีวิต อายุยืนยาวขึ้นเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยนะคะปัจจุบันนี้หารเป็นรายหัวเนี่ยจาก สามพันหกร้อย บาทต่อหัวต่อปีเนี่ยเหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อย บาทต่อหัวต่อปีเท่านั้นค่ะ นับว่ากรณีปัญหาโรงพยาบาลขาดทุนนะคะแล้วก็สะท้อนถึงระบบสุขภาพที่ยังมีช่องว่างในการพัฒนาในอีกหลายจุดค่ะแต่เราทุกคนต้องช่วยกันขยับนะคะทั้งภาคประชาชนก็สามารถกดดันได้ทั้งภาคนิติบัญญัติแล้วก็ฝ่ายบริหารที่มีหน้าที่โดยตรงรวมถึงสปสชด้วยที่ต้องรีบแก้ปัญหาไม่งั้นก็จะโดนคอรหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆต่อไปนะคะก็พวกเราจะสร้างร่วมกันสร้างสรรค์และหาทางออกที่ดีร่วมกันค่ะก็ยังไงพี่น้องถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ติดต่อมาทางผู้ดิฉันทางพรรคประชาชนหรือว่าทางทางสสกมธสาธารณสุขทุกคนได้เลยนะคะพวกเราพร้อมที่จะช่วยเหลือท่านเสมอค่ะแล้วก็ยื่นเรื่องเข้ากรรมาธิการได้ตลอดเลยค่ะ ค่ะวันนี้จะประมาณนี้ค่ะ มีคำถามไหมคะ อันนี้เป็นนโยบายที่ของพรรคภูมิใจไทยประกาศใช่ไหมคะยังไม่ได้คุยเรื่องนี้ค่ะ เราก็ค่อนข้างเห็นด้วยว่าใช้งบประมาณมากจริงๆค่ะ ยังไงในฐานะฝ่ายค้านก็ติดตามต่อแน่นอนค่ะแล้วก็จริงๆแล้วทางเราก็มีแนวทางของเราอยู่แต่เดี๋ยวไว้ไว้พูดตอน เตรียม เตรียมเลือกตั้ง เตรียมเลือกตั้งคราวหน้า แต่จะติดตามงานต่อไปค่ะ ค่ะโอเคถ้าไม่มีคำถามแล้วขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ